สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเช่นเคยนะครับทางช่อง โวยวายทีวี กับผมเจ้าชายชี้ชัดนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงประเด็นการยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจ หรือจะซักฟอกนายกรัฐมนตรี รัฐบาลชุดนี้ทำงานอย่างไรนะครับ วันนี้ผมขอตั้งหัวข้ออย่างนี้แล้วกันนะครับ การยื้อยุดฉุดกระชากอะไรก็แล้วแต่นี่นะฮะ ว่าจะมีชื่อของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรให้ได้ ซึ่งกฎของรัฐสภาเนี่ยนะครับ ถ้าย้อนกลับไปเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ตอนนั้นคุณชวนหลีกภัยนี่นะฮะ ยังเป็นฝ่ายค้านอยู่สังกัดพรรคประชาธิปัตย์ ไทยรักไทยเป็นฝ่ายรัฐบาล ก็ได้ยื่นชื่อคนภายนอก คนนอก ไม่มีชื่อในคณะรัฐมนตรี ไม่มีชื่อในครม.นี้จะอภิปราย ตอนนั้นนะครับ ท่านประธานนี่นะฮะ ก็มีการขอให้ย้อนกลับไปแก้ไขมติของเรื่องราวต่างๆ ที่จะซักฟอกกันที่จะอภิปรายกันนี้ คุณชวนหลีกภัยนะครับ ยืนยันเป็นมั่นเป็นเหมาะเต็มปากเต็มคำ ผมยังจำได้ ว่าถึงแม้ว่าจะไม่อยากจะถอดชื่อบุคคลภายนอกออกจากญัตตินี้ แต่ก็ต้องปฏิบัติตาม เพราะเป็นกฎกติกามารยาท มิฉะนั้นวันนี้ครับ เราย้อนมาถึงยุคใหม่ เจนใหม่ เจน Y นี่นะฮะ เจน Y เจน Z นี่นะ เมื่อประธานรัฐสภาขอให้แก้ไขชื่อบุคคลภายนอก อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรออกในการที่จะอภิปรายด้วยความดื้อรั้นนะครับ ยุคใหม่ เด็กยุคใหม่นี้นะครับ อาจจะเป็นแรงเชียร์แรงยุจากใครก็ไม่รู้นะครับ หรือไอ้หมาไอ้แมวไอ้ควายอีวัว หรือไอ้ตัวที่ตีสองหน้า ยุแยงตะแคงรั่ว ยุยงปลุกปั่นนะฮะ เพื่อให้เด็กยื่นซักฟอกให้ได้ แต่ยืนยิ้มกับยิ้มยิ้มย่องอยู่ในรัฐบาลก็อาจจะเป็นได้ ถึงอย่างไรครับก็ต้องแก้ฮะต้องเอาชื่อออก ถ้าไม่เอาออกนี่นะครับ ก็ไม่ได้อภิปรายหรอกครับ มิฉะนั้นอย่าถือเรื่องนี้เป็นเงื่อนไข คุณจะเอ่ยอ้าง คุณจะเอ่ยใกล้ๆเคียงก็ได้ ยกตัวอย่างก็ได้ครับ ไม่เป็นไรฮะ ขออย่างเดียวนะครับ ขออย่างเดียวครับ มีดีหรือเปล่า มีดีที่จะอภิปรายหรือเปล่า ผมถามไปยังพรรคฝ่ายค้าน เด็กน้อยเมื่อวานซืน พรรคมดแดงพวกนี้นะฮะ ฟันไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม อ่านตัวเลขก็ให้ถูกด้วย อ่านอะไรก็ให้มีข้อมูลด้วย อย่าถือแต่กระดาษ iPad นะ ไม่แตกต่างไม่แตกต่างกับคำว่ากระดาษ เพราะ iPad คุณนั่งอ่าน พูดแล้วก็บางคนก็มี acting action นักแสดงบางคนอายนะครับ ทำได้แค่นี้ ทำได้แค่นี้ การที่จะซักฟอกคนเนี่ยมันต้องเป็นมั่นเป็นเหมาะ คนนี้มีองค์ความรู้เรื่องอะไร กฎหมาย คนนี้มีองค์ความรู้เรื่องของเรื่องโน้นนี้นั้น ต้องทำความเข้าใจนะน้องนะ ในฐานะพี่ผ่านตรงจุดนี้มาก่อนเนี่ย พี่ก็จะบอกนะฮะ เพียงแต่ว่าน้องๆนะมีดีหรือเปล่า ถ้าไม่มีดี อย่ายื้อยุดฉุดกระชากให้มันเสียเวลาเวลา เสียเงินภาษีประชาชน เปลืองข้าว เปลืองน้ำ เปลืองไฟ เปลืองเปลืองแอร์ทุกอย่าง เปลืองเบี้ยประชุมด้วย ขอชี้ไปที่หน้าของ Gen Z Gen Y ทั้งหมดเลยนะฮะ อย่ากระจอก ถ้ามีดี จะไปแคร์อะไรกับชื่อทักษิณชินวัตร มึงก็อภิปรายไปได้ ไอ้ควย อยู่ที่พวกมึงนะไม่มีดี ไอ้ควย ไอ้เหี้ย ไอ้พวกกระจอก แล้วก็ไอ้ตัวที่ยุแยงตะแคงรั่วอยู่ข้างหลังนั่นน่ะ ไอ้ควย ไอ้หน้าตัวเมีย ขอบอกเลย ไอ้หน้าตัวเมีย ไอ้อีแอบ หัดใส่กระโปรง ไอ้ชั่ว <laughs> ถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้านก็ไอ้สัตว์นะ มึงยุแยงตะแคงรั่ว ให้อภิปราย แล้วเด็กเมื่อวานซึ่งมันยังไม่เป็นอะไรเลยเนี่ย อ้างอยู่ข้อเดียวนี่ฮะ ดื้อดึงดื้อดันตึงตังตึงตังอยู่ พวกมึงขอให้มีดีฮะ จะอวดดีมันต้องมีดี อย่าสักแต่จะพูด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  พูดแบบไม่มีหูรูด ถ้าแน่จริงอ่ะ อย่าไปแคร์ทำไมกับชื่อแค่นี้ จำไว้ด้วย มีดีที่จะอวด ก่อนที่จะไปอวดดี แน่หรือเปล่า ข้อมูลแม่นหรือเปล่า ชัดเจนไหม ฝากถึงด้วยนะ จะไปแคร์อะไรก็แค่ชื่อทักษิณชินวัตร มึงก็แอบอ้างก็ได้ เอ่ยอ้างก็ได้ ไอ้ควย <laughs>